คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซื้อรถป้ายแดงให้หลานสาว น้องปีใหม่ ก่อนจอดดราม่า เจอชาวเน็ตแห่ถามขับเป็นแล้วเหรอ หลายคนคงยังจำกันได้สำหรับแอปทักษอรนางเอกนักแสดงชื่อดังเลิกรากับสงกรานต์เตชะณรงค์ระยะเวลานานแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังสามารถเจอกันได้ และในโอกาสสำคัญแอปทักษอรไปหาคุณปู่ไพวงษ์ที่บ้านด้วย ซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ก็มีความสนิทสนมกับหลานสาวอย่าง น้องปีใหม่เป็นอย่างมาก ล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่ พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเตชะณรงค์ซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ยังได้เซอร์ไพรส์ของขวัญชิ้นโบแดงให้กับน้องปีใหม่ด้วยการถอยรถป้ายแดงให้กับหลานสาวอีกด้วย ซึ่งทางด้านแอปทักษอรอดีตลูกสะใภ้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คุณปู่ไพวงษ์ด้วยว่าขอบพระคุณค่ะคุณปู่ ในขณะเดียวกันค่ะ กลับมีดราม่าจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเพียบเลยว่า ซื้อให้แล้วหลานขับเป็นแล้วหรออายุเพิ่งเท่านี้เอง นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งเข้ามาตอบโต้แทนพร้อมบอกว่าเขาเป็นลูกคุณหนูมีคนขับรถให้ ไม่จำเป็นต้องขับเองเนื้องานนี้เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบแทนแซบจนต้องซูดปากเลยทีเดียว